Dinosaur ไดโนเสาร์ อันนี้ก็ไดโนเสาร์เหมือนกันนะครับทุกคน ว้าว ดูสิ สุดยอดเลย โอเค ให้เขาเดินดู โอเค นี่ crocodile crocodile จระเข้ จระเข้ crocodile Cow cow วัว แม่วัวนะครับ Elephant elephant ช้าง โอ้ ช้าง elephant นี่เดินได้ ไปแล้ว dinosaur ไดโนเสาร์ mammoth มาแล้ว เจ้า mammoth นี่ mammoth ตัวใหญ่ เฮ้ย A dog เย้ เจ้าสุนัข น่ารัก นี่เจ้าหมาน้อย โอ้ เจ้าหมาซู นี่เล่นกับพี่เป็ดไหม มาเล่นกับพี่เป็ดเลยเจ้าหมา โอ้ โอเคทุกคนวันนี้ก็ลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่วันหน้าแล้วกัน bye bye